เฮ้ย
แต่กินอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยบำรุงทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กบ
ฮะ
นี่มันจะให้กูกินเหล้าคนเดียวเลยกันนะ
เอาฝ่าบาทก็กินคนเดียวฝ่าบาททำคนเดียววะ
เฮ้ย ไม่ได้มันก็ต้องดื่มเป็นเพื่อนกันสิวะ
โอ้ยผมกินไม่ได้หรอก
เออมันถึงจะสนุกสนานเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาตั้งวงเหล้าแล้วไม่มีใครกินคนเดียวหรอก
ไม่ได้ผมกินไม่ได้ผมเคย
สักหน่อยนะมันจะอะไรนักหนา
ผมก็เคยกินเหล้าแล้วพ่อขอ
ขอให้เลิก
ขอกินด้วย ตอนนี้พ่อตายไปแล้วแต่ผมน่าจะกินได้มั้ง
เออกินได้ละ
อันสักหน่อย
พ่องตายแล้วนี่
พ่อพ่อพ่อตายไปแล้ว
ฮะพ่องตาย
ไม่ย้ำบ่อยจัง
อืม
พ่อตายแล้ว
ก็ให้กินนี่ไง
อ่ามานี่โอ้กินแก้วเดียวกันเลยเหรอไม่ถือนะ
เออเออ
อ่า
เออ
นิดเดียวนิดเดียวเอาแค่นิดเดียวพอ
เออ เล็กนิดนึงก็ได้เออแค่
มันแสบคอเนี่ย
รอเวลาเนี่ยนะยามสองเนี่ยจะได้ไปหาเรวดีเลย ไหวไหมล่ะไม่ไหวก็เออไม่ต้องมา
มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน
เออ
อย่าไปกินเหล้าเอ้ย ไม่ดีหรอกโอ้ร้อน เอ้ย คนขายออนเน็ตมองหน้าทำไมวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาก็รอขายของมาเลย
เขา
เออของ
ไอ้ไอ้ไก่
เฮ้ยร้อนว่ะร้อนร้อนร้อน
ไม่กินสักหน่อยอ่ะ
อะไรนะ
สักหน่อยสิไอ้กบมันยังกินเลย
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะวะเออนี่เป็นเจ้าแล้วเนี่ย นี่
ไม่ได้ เดี๋ยวจะต้องไปไหว้หลวงพ่อเปิ่น
ไปไปพร้อมกัน
แล้วไม่ไปถึงตอนเย็นไม่ไปไหว้
ไปพร้อมกัน
ก็มาถึงไม่มาถึงช้า
เอาเอาเอา นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวลินให้
ไม่เอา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 
นี่
แล้วมันกินแก้วเดียวกันได้ไง
กินแก้วเดียวกันไม่เป็นไร
ไม่เอาก็หม่อมฉันกำลังฟึดฟัดคัดจมูกอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวไป
อ่า เอาไปเอาแก้วใหม่มาป่ะ อ๋อจะกินเนี่ยมันจะเล่นตัวกันนะกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหถึงว่าดิทำไม ถอดฟันปลอมแล้วมึงยังไปต่อได้ เมื่อเมาทิ้งตัวเลยอ่ะ
เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ เมา
มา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 นั่งกัน
แย่มาก
ไม่ค่อยอยากเมาเท่าไหร่ผมอะ
อืม
เมาแล้วขามันชอบหาย
ขาไหน
ขาซ้ายอะ
ก็นี่ไงมึง
มึง
มึงงออยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มึงต้อนไว้นี่
ตกล่อง
อึดอัดเหลือเกิน เฮ้ย
อ่ะ
น่า
หึ
ถามคำเลย
จะถามอะไรวะ
ไหนๆเมาแล้วอ่ะ
เออ
ถามจริงตอบจริงไหมอ่ะ
มึงก็ถามมาสิวะ
เมื่อไหร่จะขึ้นค่าตัวให้ลูกน้อง
ไอ้เบ๊ะ หายเมาแล้วกวนต้นตีน
มาถามถามเฉย
มันใช่เรื่องที่มึงจะมาถามไหมเล่า
เอาไอ้กูอยากรู้ไง
มึงไม่ต้องไปรู้กับเขาหรอกเดี๋ยวมึงเล่นดีเขาขึ้นให้มึงเองเออถามเผื่อกูด้วย ถามเผื่อกูถามเผื่อ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เฮ้ยอันนั้นมันเรื่องของหัวหน้าอันนี้มันเรื่องของผม
มันมี ค่าใช้จ่ายมันเยอะมันค่าน้ำมันรถเครื่องปั่นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออไปเพิ่มไง
ไม่เกี่ยวเลยอันนั้นหัวหน้ารับผิดชอบไปอันนี้ผมถามในส่วนของผม
เออ เออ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 เดี๋ยวกูขึ้นให้ก็ได้อะ
เฮ้ดี
แต่ว่ามันต้องไปหัก ของคนอื่นมาเพิ่มให้
ก็ได้
เออไปหักค่าตัวคนอื่นเขา
เออแล้วหัวหน้าจะไปหักใครแล้ว
ก็หักของให้คนที่ขอเพิ่มค่าตัวนั่นแหละ
หักมันเลยไหมเฮีย
เดี๋ยวขึ้นให้สักสามร้อยไหม
เอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหักของไอ้นั่นสักเจ็ดร้อยเอา
อันนี้ก็ได้อยู่
เอาไหม
ขึ้นขึ้นในผมหักที่มึงอ่ะ
เออ หักให้คนขอไง
อ๋อไม่เป็นไรงั้นผมเอาเท่าเก่าก็ได้
เออ ใช้หนี้ให้หมดก่อนแสนห้า
นี่อะไร
ก็ที่มึงเบิกค่าตัวไปไง
เพราะผมไม่เบิกที่ไหนวันนั้นผมเบิกที่ไหน
ก็บอกว่าอะไรเบลเบลพูดว่าอะไร
ก็ผมบอกว่าผมเบิกค่าตัวมาก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้
เออ แล้วใช้ยังไง
อ้าวแล้วมาทวงอะไรวันนี้ บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็เมื่อวานผมพูด
พูดเมื่อวานว่าพรุ่งนี้ใช้
เออ
เออแล้วใช้ยังอ่ะ
ก็นี่มันวันนี้ หมายถึงพรุ่งนี้หัวหน้ากูบอกแล้วทำงานเยอะงง
อืม
ทวงมั่วซั่วไปหมดเลยแล้วผมยืมที่ไหนผมยืมที่บ้าน ใช่ไหม
อืม อืม
เออก็เดี๋ยวค่อยไปบ้านเมื่อไหร่ผมค่อยคืนทวงที่นี่กูไม่คืน
อืม
กูยืมที่ไหนกูต้องคืนที่นั่น คนตรง กูเปล่าเอาไอ้สัตว์หลับ ยาวอ่อนไอ้ ไอ้มีมีปัญหามาทาย
มีปัญหาแค่มึงจำมาเคลียร์มาตรงนี้เลยมา
เฮ้ย
ไม่ใช่ ปัญหาปัญหา
ไล่เมาแล้วชอบจะมีเรื่อง
ไม่ใช่จะถามว่ามึงเคยดูสามก๊กป่ะ
อ้าวสามก๊ก
เออ
นี่มีมีโจโฉไง
ไอ้เจ้าโฉ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมทำไม
ไอ้เล่าปีกับไอ้เล่าใหม่เนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน
เออ
อืม
แล้วทีเนี้ยไอ้เล่าปีเขาตายกลางสนามรบแล้วมึงว่าเหลือใคร
เล่าใหม่
อืม
ฟังอ่ะ เล่าปีกับเล่าใหม่เป็นพี่น้องกัน
เออ เออ
ไอ้นี่เล่าปีตายอะ
อืม
เหลือใคร
เล่าใหม่
นี่มึงมาตั้งใจฟังเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
มึงตั้งใจฟังไง
กูตั้งใจ
กูถามว่าเล่าปี กับเล่าใหม่เป็นพี่น้องกันนะ
เออ
ไอ้เล่าปีตายเหลือใคร
เล่าใหม่
เล่าต้นปี
เฮ้ย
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 อีเจ้า
มึงก็ตั้งใจฟังกูรู้
อีเจ้า
เฮ้ย
นั่งนั่งเฉยใจเย็น
กูไม่มึงที่เจ้า
กูรู้ไงว่าเล่าปีเล่าใหม่ไง
เราปีเล่าใหม่
เออ
เป็นพี่น้องกัน
เออรู้
ไอ้ไอ้เราปีนะตาย
ตายแล้ว
เหลือใคร
เหลือใคร
ช่างมัน
ต้องไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่นเขาหรอก
เออ ปล่อยมันไป
เออ
ต้องฉลาดอย่างเขา ไม่ใช่โง่เราไง
อะไร
อาย
เฮ้ย
อะไร